ข้ามเวลามาหาเธอ บทที่ 16 เมื่อลืมตามิแรนดารู้ว่ามีบางอย่างแตกต่างออกไปหล่อนรู้สึกถึงอากาศเย็นเฉียบและน้ำกระเซ็นสาดอย่างสม่ำเสมอบนผิวเนื้อหล่อนรู้สึกว่าความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้ผิวเย็นชาของหล่อนเริ่มอบอุ่นขึ้นทีละน้อยหล่อนลุกขึ้นนั่งโดยฉับพลันจนทำให้เรือลำน้อยโยกโคลงเคลงหล่อนจับด้านข้างของเรือไว้แน่นและมองไปรอบๆตัวด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง คุณพระช่วย หล่อนกระซิบเสียงแหบพร่าทุกหนแห่งทุกทิศทางที่หล่อนมองมีแต่น้ำลึกสีฟ้าเข้มซึ่งเย็นจัดประดุจน้ำแข็งทั้งนั้นบนผิวหน้าของมันคือท้องน้ำเป็นระลอกคลื่นเคลื่อนไหวต่อเนื่องและสาดมากระทบพาหนะลำน้อยอย่างอ่อนโยนห่างไกลออกไปเป็นลูกเพลิงกลมสีส้มสดใสซึ่งดูเหมือนพักพิงบนผิวน้ำไม่มีสิ่งอื่นใดในสายตาอีกไม่มีแผ่นดินไม่มีน้ำแข็งหล่อนมองไม่เห็นแม้แต่นกทะเลบินวนเวียนในระยะไกล หล่อนมีเวลานึกยินดีที่พวกเขายังสวมเสื้อโค้ทตัวใหญ่หนาหนักก่อนเริ่มวิตกจนตัวเย็นวาบยิ่งกว่าท้องสมุทรซึ่งล้อมรอบตัวหล่อนเสียอีกเสียงครางต่ำๆทำให้หล่อนหันไป รอบขยับตัวแต่ไม่ลืมตาเขานอนกองอยู่ตรงท้ายเรือใกล้เครื่องยนต์ศีรษะของเขาเอียงเป็นมุมที่ดูไม่น่าเป็นไปได้แขนข้างหนึ่งงอใต้ร่างหล่อนค่อยๆคลานอย่างระมัดระวังไปหาเขาเพื่อมิให้เรือลำน้อยตะแคงคว้าไหล่เขาและพยายามช่วยให้เขาสบายขึ้นเมื่อหล่อนดึงแขนของเขาออกจากข้างใต้ร่างเขาก็ทำเสียงหนักๆมันต้องเจ็บแน่เลยดวงตาของเขาเปิดโพลง และเขาดูเหมือนเพ่งมองอย่างเชื่องช้าที่หล่อนก่อนอื่นแล้วก็ที่ลำเรือเล็กและท้องทะเลอันกว้างขวางไร้ขอบเขตรอบตัวผู้เขาเขาลุกขึ้นนั่งอย่างช้าๆสายตากลับมายังมิแรนดาเขานวดขมับด้านซ้ายด้วยปลายนิ้วเขาใส่บางอย่างลงในเครื่องดื่ม รอบกล่าวในที่สุด ผงนอนหลับ มิแรนดาสั่นหัวปฏิเสธขณะความจริงปรากฏขึ้นมา มันไม่ใช่มอสิคนเดียวที่พยายามฆ่าเรามิแรนดา รอบขยับตัวขึ้นนั่งบนเบาะนุ่มตรงหางเสือมันเป็นเออร์วินซอนเดอร์สด้วยหล่อนสั่นหัวอีก แต่ทำไมเขาเป็นเพื่อนของฉันเพื่อนของพ่อฉัน ใน เขาคือผู้ชายผู้มีความโลภนักหนาและหิวโหยหาชื่อเสียงเขาอยากได้รับชื่อเสียงทั้งหมดในการค้นพบเรือดักคาและบางทีเขาตั้งใจจะค้นหาสมบัติด้วยเพื่อแบ่งส่วนใหญ่ให้ตัวเขาเองคุณเองบอกผมว่าการขายของเพียงไม่กี่ชิ้นและแลกเปลี่ยนเป็นเงินมหาศาลจนพอใช้ชั่วชีวิตนั้นเป็นเรื่องง่ายดายยิ่งนัก เมื่อหล่อนพยายามคิดหาคำอธิบายอื่นเขาก็แตะใบหน้าหล่อน แทรวิสบอกว่ามันเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่สำหรับอาชีพของพ่อคุณหรือของคุณเขาพูดว่าคุณเป็นที่ต้องการจากมหาวิทยาลัยคุณจะสามารถเรียกร้องข้อแม้ได้ตามใจชอบหล่อนพยักหน้าและเพ่งผิดใบหน้าของเขา ฉันเพียงไม่อยากเชื่อว่าเงินและชื่อเสียงจะสำคัญมากสำหรับเขาจนเขาพยายามจะฆ่า หล่อนหยุดนิ่งและกวาดตามองไปที่ท้องทะเลอีกครั้ง เขาจะทำสำเร็จคราวนี้ไหม รอบหัวเราะมันเริ่มจากเสียงกระหึ่มต่ำในแผงอกของเขาและดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเขาแผดเสียงหัวเราะลั่นในที่สุดเขาก็โอบกอดหล่อนไว้แน่น คุณผู้หญิงผู้แสนหวานของผมเพื่อนของคุณเลือกวิธีแย่มากในการประหารภัยพิบัติแห่งภาคเหนือ เขาหันไปทางหางเสืออีกและแตะเครื่องยนต์ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกที่ถูกทำเสีย เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีของเขารอพยายามติดเครื่องยนต์หลายหนแต่พบว่ามันไม่ร่วมมือเอาเลยเขาพบสลักเกลียวซึ่งยึดมันไว้กับที่และใช้นิ้วมือบิดมันจนหลุดออก เขาค่อยๆดึงเครื่องยนต์ขึ้นแล้วก็โยนมันเข้าไปที่กระแสคลื่นเย็นเฉียบและมันก็หายไปมิแรนดากลั้นสะอื้นแต่มันสายเกินไปที่จะกันไม่ให้เขาสังเกตถึงเสียงเบาๆนั้นเขาหันมาทำหน้านิ่วกับน้ำตาซึ่งเอ่อคลอในดวงตาหล่อนรอบประคองหล่อนขึ้นนั่งบนที่นั่งตรงหัวเรืออย่างนุ่มนวลและคุกเข่าข้างหล่อน อย่าร้องไห้มิแรนดาไม่เพียงมันทำให้ผมเจ็บปวดจนบอกไม่ถูกแล้วมันยังแย่งน้ำอันมีค่าของคุณด้วยคุณจำเป็นต้องเก็บรักษาสิ่งที่คุณมีไว้ในตัวให้ดี เขาจับมือหล่อนคุณมีความเชื่อมั่นในผมน้อยเหลือเกินงั้นหรือ หล่อนสูดน้ำมูกและกระพริบตาและหยาดน้ำ ฉันรู้สึกเจ็บปวดเหลือเกินกับการถูกหักหลังโดยบุคคลซึ่งฉันเคยแคร์นั่นเป็นสาเหตุที่ฉันร้องไห้ เขาพยักหน้า ผมรู้จักความเจ็บปวดแบบนั้นคุณผู้หญิงผมมีประสบการณ์มากนักในความเจ็บปวดทำนองนั้น เขาเงียบไปนานแล้วนั่งข้างหล่อนขณะมือข้างหนึ่งจับหล่อนไว้แน่นแต่เขาไม่เคยรู้สึกสิ่งใดต่อคุณเลยคุณรู้ไหมหรือต่อพ่อของคุณ นั่นสิเขาต้องไม่แยแสเลย เขาเสแสร้งตลอดมาแม้ก่อนหน้านี้ ตอนที่เขาหาเงินสนับสนุนการค้นหาตัวผม เขาคงหัวเราะเยาะเราตอนนี้เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องสติเฟื่องไม่เข้าท่าแต่เมื่อเราค้นพบคุณเขาแทบรอเข้ามาร่วมวงรับความดีความชอบได้เลยฉันสงสัยว่าเงินสนับสนุนจากครายโอไลฟ์เข้าไปอยู่ในกองเงินทุนเท่าไหร่และเข้าไปในกระเป๋าของเออร์วินสักเท่าไหร่ เขาหลอกใช้พ่อคุณมิรันดาเขาใช้คุณ หล่อนรู้สึกหลังแข็งทื่อเขาทำให้รัสเซลหัวใจวายเขาบุกรุกเข้าไปคืนนั้นเพื่อค้นหาบันทึกฉบับแท้จริงฉบับที่เราพบในเครื่องคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องสงสัยเลย รอบมองใบหน้าหล่อนขณะมิแรนดารู้สึกว่าหัวใจของตนเริ่มเต้นแรงและสูบฉีดเป็นการใหญ่จนพวงแก้มของหล่อนแดงเรื่อตอนนี้ความโกรธร้อนเร่าแผดเผาในเส้นโลหิตของหล่อนหล่อนกำมือแน่นแม้ผมจะแน่ใจว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำให้พ่อของคุณตายก็ตาม รอบเสริม ก็เหมือนกับข้านั่นแหละเขาฆ่าพ่อของฉันและตอนนี้เขากำลังพยายามฆ่าเราด้วยระยำที่สุดรอบคนบัดซบเลวทรามเขาจะต้องชดใช้เรื่องนี้ เมื่อหล่อนหันมาทางเขารอบกำลังยิ้มจางๆดีขึ้นมากในตาของคุณวาววามราวกับเงินยวงเวลาคุณโกรธมิแรนดาผมชอบเงินมากกว่าประกายเพชรในดวงตาตอนคุณร้องไห้ ความโกรธแค้นของหล่อนไม่สิ้นสุดแต่หล่อนเติมเต็มความอบอุ่นไปยังเขา ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าคุณต้องรู้สึกยังไงหลังจากการถูกเนรเทศฉันไม่รู้ว่าอะไรเจ็บปวดมากไปกว่าการถูกหักหลังโดยเฉพาะเมื่อคนทรยศเป็นคนที่คุณรัก ในกรณีของผมมันเป็นมากกว่าความใคร่ของชายหนุ่มเพียงหน่อยเดียวเท่านั้นตอนนั้นมันเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงความรักที่สุดเท่าที่ผมรู้จัก เขาสั่นหัว ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับสิ่งที่ผมทำไปในเมื่อผู้สร้างความแค้นเคืองของผมไม่อยู่ที่นั่นผมก็ผ่านระบายโทสะกับหมู่บ้านคนบริสุทธิ์แถบชายฝั่งทะเลของยุโรป ฉันเองก็รู้สึกโกรธพอที่จะเข้าปล้นสักหมู่บ้านสองหมู่บ้านแล้วตอนนี้เขาหัวเราะหึหึเห็นได้ชัดว่ารู้สึกขบขันกับภาพนั้นแล้วเขามองไปรอบๆเราต้องลอยเท้งเต้งตามกระแสน้ำซึ่งไม่ใช่วิธีที่ปลอดภัยนักเราต้องการพลังและทิศทางเขาคว้าไม้พาย1 ใน 2จากใต้ที่นั่ง อ่าฮ่าเสากระโดงเรือ เขาลากไม้พายอีกอันออกมาแล้วก็วางมันทั้งคู่ลงข้างตัวแล้วค้นใต้ที่นั่งเพื่อหาเครื่องมือเพิ่มเติมในที่สุดเขาก็พบเชือกทั้งกองและเครื่องมือปฐมพยาบาลชุดหนึ่งแล้วโยนชิ้นหลังให้หล่อน ดูสิว่ามีอะไรที่เรามาใช้ได้บ้างในกล่องนี้ เขาวางไม้พายทั้งสองพาดกันเป็นรูปตัว X บนตักแล้วเริ่มใช้เชือกมัดให้แน่น เขาบรรจงทำงานอย่างระมัดระวังไม่รีบร้อนบางครั้งแกะเชือกแล้วผูกใหม่เมื่อรู้สึกว่ามันดูไม่ถูกท่า ผมจะต้องการเสื้อของคุณคุณเก็บเสื้อโค้ทไว้ได้แต่เสื้อเชิ้ตของคุณกับของผมจะเป็นใบเรือของเรา มิแรนดาสะดุดลมหายใจเขาช่างน่าพิศวงเหลือเกินยอดชายไวกิ้งของหล่อนคุณไม่จำเป็นต้องใช้เสื้อหรอกรอบคุณอาจใช้สิ่งนี้แทนหล่อนชูผ้ามันระยับจนแทบเป็นไปไม่ได้ซึ่งพับไว้เป็นผืนสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้น หล่อนอธิบายเมื่อเห็นรอบทำหน้านิ่วมันควรช่วยให้อบอุ่นมากคุณพันมันไว้รอบตัวเผื่อกรณีฉุกเฉินมันคล้ายๆกับผ้าห่มทำนองนั้นขณะที่พูดหล่อนก็คลี่มันและจับไว้แนบอกเมื่อกระแสลมพยายามกระชากมันออกจากมือหล่อนรอบพยักหน้าอย่างพอใจดีมากมิแรนดาคุณมีความคิดอะไรเกี่ยวกับหางเสือบ้างเขามัดมุมของผ้าห่มเข้ากับไม้พายรูปทรงกากบาทและเสากระโดงอย่างละเอียดถี่ถ้วนขณะกล่าวเมื่อเสร็จแล้วเขาก็วางใบเรือซึ่งถูกประดิษฐ์สดๆร้อนๆลงและสั่งให้มิแรนดาจับมันไว้ให้มั่นเพื่อกันไม่ให้ลมกรรโชกมันไปจากเรือหล่อนเฝ้ามองอย่างพิศวงขณะรอบฉีกเบาะจากที่นั่งด้านหลังและดึงกริชขนาดเล็กออกมาจากรองเท้าบูทของเขาเขาถากไม้กระดานอย่างแช่มช้าสม่ำเสมอเกือบชั่วโมงเพื่อแกะสลักรูปหยักๆขนาดเล็กรูหนึ่งบนที่นั่ง เขายัดปลายเสากระโดงซึ่งทำจากไม้พายเข้าไปในนั้นทดสอบความมั่นคงของมันแล้วเสริมเชือกอีก2เส้นเพื่อตรึงมันไว้กับที่ชั่วประเดี๋ยวหลังจากเขากางใบเรือมิรันดาก็รู้สึกว่ากระแสลมผลักจนพวกเขาทะยานผ่านท้องน้ำอย่างรวดเร็ว หล่อนรู้สึกถึงความตื่นเต้นแห่งความสำเร็จดังก้องในเส้นเลือดแต่ไม่มากนักหล่อนยีตามองตรงไปทางดวงตะวัน ซึ่งกำลังลอยสูงขึ้นเพียงครู่หนึ่งก่อนสะดุดลมหายใจ รอบเรากำลังตรงไปทางทิศตะวันออกเราไม่ควรไปอีกทางหรอกหรือ คุณเป็นนักเดินเรือที่เก่งมากคุณผู้หญิงเขารีบเร่งปลดเชือกซึ่งตรึงด้านหนึ่งของใบเรือแล้วค่อยๆหันใบเรือจนมันเอียงไปข้างหนึ่ง เมื่อเรือโยกเยกอย่างน่ากลัวเพราะกระแสลมดันทางด้านข้างเขาก็ดันขอบด้านนอกสุดของใบเรือหันเข้าหากันจนกระทั่งสิ่งนั้นชี้แหลมคล้ายคลึงกับใบเรือรูปสามเหลี่ยมของเรือใบปัจจุบันทิศทางของพวกเขาค่อยเปลี่ยนไปจนกระทั่งพวกเขาเคลื่อนย้ายออกห่างจากดวงอาทิตย์รอบจึงมัดใบเรือไว้และพักผ่อนชั่วขณะเราเดินทางไปทิศตะวันตกเฉียงใต้เขาบอกหล่อนแล้วเรายังต้องการหางเสือ มิรันดาเทข้าวของออกจากกล่องปฐมพยาบาล นี่เป็นพลาสติกคุณอาจใช้มีดของคุณตัดเป็นรูปทรงที่เหมาะสมก็ได้ รอบรับกล่องมาจากมือหล่อนหมุนมันไปมาอย่างเชื่องช้าเขาพยักหน้าถูกแล้วมันอาจได้ผลเขาดึงกริดออกมาตั้งต้นทำงานอีกครั้งและหยุดเป็นครั้งคราวผู้ลุกขึ้นปรับใบเรือมิรันดาตระหนักว่ามันจะตะแคงล้มลงอย่างง่ายดายโดยเฉพาะเวลาแล่นเรือต้านลมอย่างที่กำลังทำอยู่และจำเป็นต้องเลี้ยวเรือซิกแซกไปมาท่ามกลางกระแสลมกระนั้นหล่อนก็ไม่หวาดกลัวหล่อนกลับรู้สึกถึงความตื่นเต้นแบบแปลกๆปั่นป่วนภายในหล่อนแอบชื่นชมกับการแสดงความเชี่ยวชาญของรอบทุกครั้งและสายเลือดของหล่อนก็พลุ่งพล่านไปด้วยการผจญภัยทั้งหมดการท้าทาย ตลอดทั้งวันพวกเขาแล่นเรียบฉิวเหนือคลื่น รอบใช้ตำแหน่งของพระอาทิตย์เป็นเครื่องกะระยะทางแล่นเรือเข้าหามันมากกว่าออกห่างจากมัน ทันทีที่ตะวันลอยผ่านจุดกึ่งกลางตรงหัวรอบนั่งลงที่ผืนข้างหลังใบเรือเพื่อเขาอาจควบคุมการแล่นเรือและหางเสือในเวลาเดียวกันทั้งสองพูดคุยกันไม่มากนักและรู้สึกปวดหัวอันเป็นผลกระทบจากยาอะไรก็ตามซึ่งเออร์วินซอนดอสใส่ให้พวกเขากินหล่อนหิวและก่อนสิ้นวันก็กระหายน้ำเต็มที่หล่อนไม่พูดถึงเรื่องพวกนี้เลยแม้หล่อนรู้ว่ารอบต้องมีความรู้สึกแบบเดียวกับหล่อน หล่อนพยายามคิดหาทางต้มน้ำและกลั่นไอน้ำบริสุทธิ์ ทั้งสองแล่นเรือผ่านภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมาและครั้งหนึ่งมิรันดามองเห็นครีบของสิ่งที่หล่อนสาบานได้ว่าเป็นปลาวาฬแต่ไกล วันเวลาดูเหมือนยาวนานไม่รู้จบแต่ในที่สุดหลังจากสิ่งที่ต้องเป็นเวลาร่วม18ชั่วโมงดวงอาทิตย์ก็ลดลงใต้ขอบฟ้าดวงตาของหล่อนเบิกกว้าง รอบ หยาเราเคลื่อนที่ไปทางใต้กระแสน้ำตอนนี้ดึงเราไปทางทิศใต้อย่างรวดเร็วเราจะพบกับความอบอุ่นและชายฝั่งมิแรนดาผมจะไม่ปล่อยให้คุณตายด้วยความหนาวเย็นหรอก ขณะดวงตะวันจมลงจากสายตา รอบลดใบเรือและหย่อนสมอลงด้านข้างเขามาข้างหน้าตรงที่หล่อนซุกตัวในเสื้อโค้ทแล้วนั่งลงข้างหล่อน เราจะหยุดสำหรับคืนนี้งั้นหรือ เปล่าเพียงจนกระทั่งดวงดาวปรากฏเพื่อนำทางเราการทอดสมอน่าจะช่วยไม่ให้เราลอยไปไกลนักแม้มันไม่ยึดเราให้อยู่คงที่ก็ตาม ขณะนี้เรากำลังอยู่ในกระแสน้ำมุ่งไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้ดังนั้นหากเราถูกพัดลอยเราก็จะลอยไปทิศทางที่ถูกต้อง หล่อนซุกตัวใกล้กว่าเดิมอบแขนของคุณรอบตัวฉันสิรอบกอดฉัน เขาทำและหล่อนรู้สึกอบอุ่นกว่าเดิมทันที คุณกลัวหรือเปล่ามิแรนดา ไม่เลยแปลกใช่ไหมแต่ฉันไม่กลัวนอกจากไม่ค่อยสะดวกสบาย 2-3 อย่างแล้วฉันกำลังสนุกกับมัน คุณเป็นหญิงผู้มีรสนิยมพิลึกทีเดียวคุณพอใจกับความหนาวเย็นหิวและกระหายน้ำงั้นหรือ ฉันสนุกกับการเผชิญหน้ากับความยากลำบากและเอาชนะมันแม้วันนี้คุณจะเป็นคนที่ลงมือเอาชนะส่วนใหญ่ก็ตาม หล่อนขยับจุดที่นั่งเพื่อจะได้เงยหน้าขึ้นมองหน้าเขาหล่อนลูบมือทั่วแก้มกับคางซึ่งไร้หนวดของเขา หนวดเคราของคุณกำลังกลับมาไม่ช้าคุณจะดูเหมือนตอนที่ฉันเห็นคุณเป็นครั้งแรก คุณเปลี่ยนหัวข้อพูดคุยคุณอยากจะมีส่วนในการเอาชนะอุปสรรคที่คุณพูดถึงนี้ใช่ไหม หล่อนคิดถึงมันชั่วขณะ ใช่ตั้งแต่คุณเกลี้ยกล่อมให้ฉันคลานผ่านเจ้ารูหนูนั่นฉันก็เริ่มรู้สึกแตกต่างออกไปไม่เหมือนตัวเองเลยออกจะ ฉันไม่รู้สิมั่นใจในตัวเองขึ้นเข้มแข็งกว่าเดิมคุณเข้าใจไหม พอคนเราเอาชนะศัตรูที่เข้มแข็งที่สุดของเขาและอยากต่อสู้ในสงครามใหม่นี้เป็นเครื่องหมายแห่งวีรบุรุษที่แท้จริง เขามองหล่อนอย่างเอาจริงเอาจังมันเป็นคำพังเพยโปรดอย่างหนึ่งของพ่อผมความกลัวอุโมงค์นั่นคือศัตรูผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณวีรสตรีของผมแล้วตอนนี้คุณกระตือรือร้นอยากเอาชนะสิ่งอื่นๆผมคิดว่าคุณชอบการผจญภัย หล่อนยักไหล่ อาจจะใช่ งั้นคุณจะเรียนรู้วิธีบังคับใบเรือและคุมหางเสือแล้วให้ท่อนแขนอันอ่อนล้าของผมได้พักผ่อนบ้าง หล่อนทำตัวแข็งในอ้อมกอดของเขา ฉันว่าอย่าดีกว่าฉันอาจทำให้เราทั้งสองจมน้ำตายก็ได้ มันไม่แย่ขนาดนั้นหรอกผมเคยตายมาก่อนแล้วจำได้ไหมเขายิ้มกับสีหน้าช็อกอย่างยิ่งของหล่อนใบหน้าขบขันของเขาเห็นได้ชัดท่ามกลางแสงซีดสลัวของราตรีในแถบใกล้ขั้วโลกจะมีความมืดมิดอย่างแท้จริงเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นผมพูดเล่นหน้าอย่างที่คุณพูดมิแรนดา คุณไม่มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองพอคุณเป็นสตรีผู้เข้มแข็งเฉลียวฉลาดและมีความกล้าหาญ ยิ่งกว่านักรบบางคนที่ผมเคยรู้จักเสียอีกคุณจะรับมือกับมันได้ หล่อนทำได้เขารู้ว่าหล่อนต้องทำได้รอบนั่งข้างหลังและโอบแขนรอบหล่อนเพื่อนำทางมือของหล่อนขณะมิแรนดาเริ่มมีความรู้สึกสัมผัสสำหรับกระแสลมที่ใบเรือ และแรงซัดของทะเลที่หางเสือแบบทำเองเขาชี้ออกไปที่ดวงดาวซึ่งพวกเขาติดตามและบอกหล่อนถึงชื่อของมันในภาษาของเขาหล่อนไม่สบายใจในช่วงแรกแต่ขณะผ่อนคลายลงหล่อนก็เริ่มทวีความสามารถและเข้าใจถึงวิธีจัดการกับเรือดังที่เขาคาดไว้ รู้สึกถึงสายลมลูบไล้ใบเรือหรือเปล่ามิแรนดานั่นไงการเปลี่ยนแปลงอันนุ่มนวลรู้สึกถึงมันไหม หล่อนพยักหน้าและปรับใบเรืออย่างง่ายดายเพื่อให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงในกระแสลม มันน่าพิศวงเหลือเกินหล่อนกระซิบ หมวกที่ติดกับเสื้อโค้ทของหล่อนถูกพัดไปด้านหลังและเส้นผมสะบัดอยู่รอบลำคอของรอบเขาดึงมือออกจากมือหล่อนเพื่อเข้าไปแทนที่แต่หล่อนแตะมือข้างหนึ่งบนแขนของเขา อย่าเพิ่งทิ้งไว้ก่อนฉันอยากรู้สึกกระแสลม เขามองในตาของหล่อนด้วยความเข้าใจเขาเองมิเคยยืนบนดาดฟ้าเรือท่ามกลางพายุโกรธเกรี้ยวเพียงเพื่อจะรู้สึกถึงอำนาจหรอกหรือเขาลดมือลงไปโอบรอบเอวคอดกิ่วของหล่อนแทนการวางบนมือหล่อนมิแรนดากำลังทำได้ดีกับการรู้สึกด้วยสัญชาตญาณถึงสิ่งที่จำเป็นและจังหวะเวลารอบจะรู้หากหล่อนทำพลาดและเขาจะแก้ไขมันก่อนเกิดอันตรายใดๆสำหรับตอนนี้เขาจะปล่อยให้หล่อนควบคุมเรือท่ามกลางสายลมอ่อนโยนและกระแสน้ำสงบเรียบเขาโน้มตัวไปข้างหน้าและกระซิบข้างหูหล่อน คุณไม่ได้อยู่ในเรือมิแรนดาคุณคือเรือคุณเป็นหนึ่งเดียวกับสายลมและท้องน้ำกับไม้เห็นไหม หล่อนพยักหน้าค่ะแล้วก็กับคุณ รอบกระพริบตาอย่างตื่นตะลึงแต่รู้ได้ทันทีว่าหล่อนพูดถูกเขากำลังรู้สึกมันเหมือนกันการรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวแห่งจิตวิญญาณความรู้สึกของการรวมเข้าด้วยกันกับอีกวิญญาณหนึ่งเป็นสิ่งแปลกและชั่ววูบ มันก็ทำให้เขาตระหนกแล้วเขาก็คิดถึงมันอย่างถี่ถ้วนแล้วเขารู้ว่ามันคือสิ่งที่เขาจะรู้สึกเวลาเขาร่วมรักกับหล่อนการรวมเป็นหนึ่งเดียวเขาไม่ได้อยู่ในกายหล่อนเขาเป็นส่วนหนึ่งของหล่อนทั้งสองมีดวงใจเดียวกันร่างเดียวกันเขารู้สึกถึงความหรรษาความต้องการของหล่อนมากเท่ากับที่หล่อนดูเหมือนจะรู้สึกในตัวเขาเช่นกัน มันเหนือกว่าประสบการณ์ใดๆที่เขาเคยมีในการร่วมรักและเขาก็รู้ว่ามันเป็นแบบเดียวกันสำหรับหล่อนด้วยดังเช่นการแล่นเรือดังเช่นการกลายเป็นหนึ่งเดียวกับท้องทะเลและสายลมกับเรือการรวมตัวกันการผสมผสานอย่างเข้าใจ เขาไม่เคยเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นไปได้ระหว่างจิตวิญญาณของมนุษย์สองคนเลย มือเขายกสูงขึ้นกว่าเดิมและสอดมันเข้าใต้เสื้อโค้ทกับเสื้อของหล่อน กอบกุมลูบคลำทรวงอกหล่อน เมื่อยอดถันอ่อนนุ่มเต่งตึงต่อสัมผัสของเขา มันกดเข้ากับปลายนิ้วของเขา ราวกับออดอ้อนขอความสนใจ แล้วเขาก็ให้มันโดยไม่ลังเล เขาก้มหัวลงซุกไซซอกคอหล่อนด้วยเรียวปาก มือคุณเย็นจัง หล่อนกระซิบพร้อมกับแงนคอไปด้านหลังเพื่อเปิดทางให้กับปากของเขา คุณอยากให้ผมหยุดงั้นหรือ ไม่มีวัน เขาเอียงหัวไปอีกเพื่อจะได้ชิมรสริมฝีปากของหล่อน แต่มันแห้งแต่เขาทำให้มันชุ่มชื่นสำหรับหล่อน ความหวานซึ่งจะปกป้องไว้ชื่นฉ่ำอย่างเคย และเขาดื่มด่ำมันจากหล่อนเป็นเวลานาน ผมต้องการคุณเหลือเกินมิเรนดา แต่หล่อนพยายามหาคำพูดขณะหายใจหอบ ใบเรือ กระแสลมเปลี่ยนทิศทางกระทันหันและมิเรนดาลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็วพร้อมกับขยับใบเรือไปทางขวาแล้วเอื้อมมือไปคว้าหางเสือโดยสัญชาตญาณรอบเกือบเชื่อจริงๆว่าเขาทั้งสองเป็นหนึ่งเดียวน่าเสียดายที่หล่อนคงไม่มีทางทุ่มเทตัวเองให้แก่เขาเหนืออาชีพงานวิทยาศาสตร์ของหล่อนเพราะมีแต่วิธีนั้นถึงจะได้ผลเขาไม่อาจมีหล่อน หากหล่อนให้ความสำคัญแก่งานมากกว่าการอยู่ร่วมคู่กันของพวกเขา เขามีความรู้สึกต่อหล่อนรุนแรงเกินกว่ายอมรับเพียงแค่นั้นทั้งสิ่งอื่นใดเขารู้ดีว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับตอนนี้เขาจะดื่มด่ำกับการอยู่ใกล้ชิดหล่อนทั้งร่างกายและวิญญาณเขากอดหล่อนไว้แนบอกสูดดมกลิ่นของหล่อนและมองขึ้นไปยังความมืดมิดที่ทวีขึ้นเขารู้สึกพอกับการอยู่กับหล่อนเช่นนี้อย่างแท้จริงราวกับหลังจากการเดินเรือเป็นเวลานานแสนนานเหตุการณ์อันสำคัญซึ่งเต็มไปด้วยความสับสนและความสูญเสีย เขากลับมาบ้านเพื่อหาอ้อมกอดที่ต้อนรับของเขาเขาเกือบนึกอยากยืดเยื้อการเดินทางด้วยกันนี้ให้เนิ่นนานต่อไปเพราะเมื่อมันสิ้นสุดลงความใกล้ชิดระหว่างพวกเขาทั้งสองก็จะจบสิ้นลงเช่นกันน้ำตาอุ่นๆหยดหนึ่งหลบลี้หนีออกมาจากดวงตาของรอบและไหลลงใบหน้าของเขาอย่างเงียบๆกับความคิดนี้